ฮึบโอ้ พุ่น กระทิงครับสองตัวซ้อนเลยพี่น้องผม พี่น้อง พี่น้องสังเกต เฮ้ย อุ้ยของแท้ครับผมเห็นบ่ อุ้มนั่นพี่น้องผม โอ้โห รุ่นรุ่นรุ่น เช่นปลาหยังพี่น้องผม เอา รุ่นกันไปพี่น้อง อู้อู้ อุ้ยแห้งครับพี่น้องผมอุ้ย อุ้ย โชว์โตโชว์โต น้ำก็แห้งนะครับพี่น้องมองเลย โชว์โต เบิ่งอยู่ไกลๆพี่น้องผม เพิ่นสิโชว์โตอยู่ไกลๆ อู้อู้อู้ อู้ อู้อู้ไอ้ค้าวครับผม เห็นหางแล้ว โอ้ อู้เขาใต้ท้องเรืออีกแล้ว บ่มักมองเดียวนี่แหละพี่น้องผม มองเขาใต้ท้องเรือนี่แหละ ฮึบอู้ อู้ ต้องคอยเอานะครับพี่น้องผม น้ำก็ไหลแห้งโอ้ ไอ้ตักในเถาะกูบาฮึบนี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง อือ ไอ้ค้าวครับผม ไอ้ค้าวไอ้ค้าว ติดหน่อยๆนึงพี่น้อง เกือบมันหลุดหนีจากจานวูดดิ เอา ปลาตัวนี้ใส่ประมาณโลครึ่งนะครับ เรียบร้อยครับนี่แต้มแรก โอ้พี่น้องผม พุ่น กระทิงครับสองตัวซ้อนเลยพี่น้องผม กระทิงครับโอ้ สองตัวซ้อนครับ แต่ว่าตัวนี้ตายแล้ว อุ้ย น้ำมันแห้งครับพี่น้องบ่ค่อยอยากทายปานใด เรือมันหน่อย เอ้า เกี๊ยว อู้ ใส่สวยเลยเด้อพี่น้องผม ถ้าว่าตัวนี้ตายนะครับพี่น้อง มีห้อยมากมากัดนะครับพี่น้องสงสัยเป็นปลาปลาขาวหรือปลาโด สงสัยเป็นปลาค้าวนะครับพี่น้องผม เพราะว่ามันห้อยเขียวหลายๆ ถ้าเป็นปลาโดมันสิเป็นมันขาดไปแล้วนะครับพี่น้องผม อันนี้สงสัยเป็น ปลาค้าวมั่งมั่งขาบมัน ขาบจากเครื่องตัวลงมานี่ สุดหางเลยเหีดจิเลย จากนี้กึบ หูดลงมาเลยพี่น้องผม แต่ว่าบ่มีรอยเลือดนะครับปลานี่มันหนังหนานะครับพี่น้องผม นี่เป็นแค่ห้อยสักๆปลาค้าวนะครับ โตมันกินเบ็ดนี่ว่าจักเพราะมันถือกอยู่ เทิงกันน้อยหนึ่ง นะเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนั้นยัง ยังสบาย ยังดิ้นสวยๆเลย เอาขออนุญาตเสียบเหยื่อครับ ครับพี่น้องผม ผลการผลงาน ปลาค้าวตัวหนึ่งครับ ถือว่าเขาล็อกครับพี่น้องผม เอา แล้วง่ายแล้วสวย อยู่นะครับพี่น้อง เอา ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผลการผลงานก็ได้อายุมันขวัญยืนครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีโชคมัน กันสุขคนสุขคน สวัสดีครับผม